สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับวันนี้ครับวันสิ้นเดือนครับผม อากาศร้อนๆครับวันนี้เนาะ เรายังไม่ได้ออกไปทำงานกันเลยครับวันนี้ ยังไม่ได้ไป ชมน้องๆที่ แปลงเลยครับผมเนาะมัวแต่อยู่ยังอยู่ที่ร้านกันเลย เนี่ย มานั่งอยู่กับ คุณชายเป้ครับ ช่วงนี้โควิดครับที่เห็นอยู่บ้านก็ว่าโควิดครับไปไหนไม่ได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่ครับ ก็เลยส่วนมากจะพิกัดบ้านเพื่อนครับ ตอนนี้โควิด ไปไหนไม่ได้เลยต้องเฝ้าร้านครับผมเนาะ นี่วันนี้ติดธุระนิดนึงก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ พามาชมบรรยากาศของเราครับวันนี้เนาะ กับทีมงาน ในเมืองกันครับ อันนี้เสียโก้เมียดุครับฉายาเขา <laughs> คนนี้ไม่เถียงเมียครับคนนี้ เป็นคนนิสัยดีมากครับไม่เถียงเมีย ก็อันนู้นก็อีกคนหนึ่งครับ น้องพีอันนี้ก็เมียเท่ากับมหา อะไรนะผีเสื้อสมุทรครับแต่ละคนชอบคนบิ๊กบิ๊กครับ ชอบไซส์ใหญ่ครับบ้านนี้ เล็กๆไม่ชอบชอบใหญ่ๆบูลลี่กันอะไรครับเนี่ยบูลลี่น้องๆแล้ว ทำงานวันนี้เราไม่มีอะไรทำก็ถ่าย YouTube ไปลงก่อนครับช่วงนี้ ก็จะเอายอดไลค์ยอด กดติดตามก่อนครับเนาะ นี่ฮะ การทำงานของเราวันนี้ครับ นี่กับผู้จัดการครับพี่ตุ้มครับผู้จัดการสาขา หมูไก่ ข้าวสารทำได้หมดทุกอย่าง แดดจัดมากครับวันนี้เพิ่ง3 โมงกว่าๆอากาศร้อนนะครับแดดจัด มากเลยครับ ยังไม่ได้ออกไปแปลงเลยครับวันนี้ มาให้ชมบรรยากาศวันสิ้นเดือนกับวันเงียบครับเงียบเหงาเศร้าซึมกับโควิดรอบ4ของเรา นี่ฮะ พี่น้องในตลาดสดก็ บ่นกันทุกคนครับไม่มีใครมาซื้อของเลยครับเนาะโรงเรียนก็ปิดอีกรอบหนึ่ง ของพวกเรายังว่าถือว่าขายได้ครับ ตักจ้วงเอาจ้วงเอาครับไม่ใช่จ้วงขายจ้วงเก็บครับ จ้วงนี่ ทำท่าเหมือนครับเพราะว่าเราไม่นั่งเฉยๆถ้านั่งเฉยๆเหมือนจะขายไม่ได้ครับ จ้วงเอาจ้วงเอานะฮะ ของเรามีข้าวทุกอย่างครับผมเนาะขายมา20 ปีแล้วเนาะวันนี้มารีวิวเรื่องการขายข้าวสารของเราครับเนาะ พวกเราสุรัตน์ค้าข้าวเนี่ย เราขายข้าวมา20 ปีแล้วฮะนะประสบการณ์เหลือๆครับ ขายตั้งแต่ ลูกชาย คนนั้นครับผมน่ะ ยังไม่เกิดครับตอนนี้มีเมีย3 คนนะครับพ่อยังขายข้าวเหมือนเดิม เขาคิดว่าตัวเองหล่อครับ มองกระจกทั้งวัน วันนี้เราเรื่อยเปื่อยกันเนาะอย่าไปถือสาครับเผื่อได้มีใครดูมั่งก็ได้5 บาท ได้5ไลค์ยอด5ไลค์ก็ยังเอาครับวันนี้ไม่ว่ากันเนาะถ่ายเล่นๆกันไป ว่าผมคิดได้เมื่อกี้ว่าทีมงานของผมนี่ เมียแต่ละคนไม่ใช่หุ่นแบบเล็กๆนะครับผมเนาะแบกน้ำหนัก 2-3 เท่าครับ ถ้าเป็นมวยก็แบกเลยนะผม <laughs> แบกกันครับ พวกนี้อย่างผมนี่คือ แบกน้ำหนักเขาแบกน้ำหนักผมแต่ว่าน้องๆของผมทุกคนนี่ แบกน้ำหนักเมียครับ เนาะวันนี้เฮฮาไปครับเนาะไม่มีสาระครับทำเล่นไป แต่ถ่ายคลิปนี้ก็เอาแบบสั้นๆเอาแบบสนุกสนุกครับ สายฮาครับวันนี้สายฮา นี่ฮะ ร้านเราประสบการณ์เหลือๆครับสาขาหนึ่งครับ ฮะ รกมากครับวันนี้ นี่ฮะยิ้มนะครับทักทายครับชื่ออะไรครับพี่ ชื่ออะไรครับผม
ไม่ได้ครับไม่ได้
ชื่ออะไรครับ
ปรินครับปริน
เอาดีๆดิพ่อลง YouTube ชื่ออะไรครับ
ทรครับปรินทรครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เป้ครับ
ชื่อเปเป็นลูกชายของใครครับผม
พี่ชายของคุณ สมนึกกับเอาไม่ใช่ครับสุรัตน์ครับ
<laughs> อ๋ออันนี้ครับเขาคิดว่าตัวเองหล่อครับเขาคิด
เขาพูดเองครับผมพูดเองพูดไม่หยุดครับผม
อยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองหล่อ
พูดไม่หยุด
<laughs> นี่
ไม่หยุดยั้ง
หยุดยังแล้วก็เล่นๆกันเนาะ หลังจะพาไปดูรถขุดด้วยกัน ตั้งแต่พ่อออกรถขุดมา
ไม่ได้ทางครับไม่ได้ทาง
ไม่เคยรู้ด้วยว่าพ่อรถออกรถขุดสีอะไรครับ แม้แต่ YouTube ของพ่อยังไม่เคยดูเลยเนาะ วันนี้คลิปนี้เล่นๆนะครับเนาะอย่าซีเรียสครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาครับกับวันนี้ยังอยู่พิกัดที่ อำเภอเมืองสุรินทร์ครับผมเนาะตลาดสดสุรินทร์ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ